คุณผู้ชมคะ ที่ศูนย์อาเซียนศึกษาของจังหวัดหนองคายนั้น มีการเรียนการสอนทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีนค่ะ ซึ่งสอนโดยครูเจ้าของภาษานั้นๆเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการเรียนภายในศูนย์กันค่ะ
Good afternoon. How many persons will be here today?
There will be four of us here today.
Non-smoking, please. Non-smoking, please. What about you, sir?
กิจกรรมหลักของศูนย์อาเซียนศึกษาก็คือการจัดสอนภาษาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคาย เราก็ได้เตรียมการสำรวจความต้องการของประชาชน พบว่าประชาชนสนใจเรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาแรก ๆ กลุ่มที่เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของศูนย์อาเซียนศึกษาก็คือกลุ่มสมาชิกพัฒนาบทบาทสตรี
สื่อเรามีอันดับแรกก็คือที่สำคัญที่สุดก็คือสื่อสื่อคนก็คือวิทยากรของเรา เราพยายามเน้นเอาผู้ที่มีความรู้ โดยเฉพาะคนชาวต่างชาติ อันที่สองเรามีโชคดีของกศนตำบลทุก สิบหก ตำบลของกศนในอำเภอเมืองหนองคาย เรามีห้องเรียนอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนมากกลุ่มเป้าหมายที่มาเรียนก็คือเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่ตามท่าเสด็จ เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เหนียวแน่นมาก เรียนฟรีนะครับ ได้ตลอดเวลา
นอกจากที่เราได้พาไปชมศูนย์อาเซียนศึกษาแล้ว วันนี้เรายังมีตัวอย่างของนักเรียนที่เข้ามาเรียนแล้วนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการประกอบอาชีพมาให้ชมอีกด้วยค่ะ
Welcome to เวียงจันทน์สุกิยากิ Restaurant.
Thank you.
Good afternoon. How many persons will be here today?
There will be three of us here today.
Would you like a smoking or non-smoking table?
Uh, a non-smoking table, please.
การได้ไปเรียนรู้เรื่องภาษาก็ได้ความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นค่ะ ก็ได้รับแขกต่างชาติเพิ่มขึ้นค่ะ
สนับสนุนโดยสำนักงานกศน กศนคือการศึกษาตลอดชีวิต